คือไม่ได้อะไรนะ คือตอนเนี้ยดึกมาก คือตี 1
เอ้ารถ
เราคือมาอบรมใช่ไหม สิ่งที่ควรทำก็คือ <laughs> ดื่มเหล้าอ่ะเออกินเหล้ากัน
พี่มีขอนอน
ดู พี่เต้กับมิก แล้วอันนี้อะไรอ๋อ อันนี้ก็
เฮ้ยแก้วไม่เก็บไปอ่ะ
ค้างอ่ะ
พี่เอิร์ธเก็บแก้วพี่เอิร์ธไปก่อนเต้แก้วมึงอ่ะ
เอาไปก่อน แก้วกูเดี๋ยวกูเก็บแล้วอีกสองใบอ่ะมึงมาแบ่งกัน
เออ คือ
กินน้ำ
อะไรนะ
พี่เอิร์ธรีบไปทำไม
เดี๋ยว เออพี่เอิร์ธรีบไปทำไม
พี่เอิร์ธอะไม่นั่งคุยกันก่อน
เดี๋ยวพี่มิกก็มาเขาแค่ไปนอนรออ้วก
เขาอ้วกคือแบบเขาไม่ไหวแล้ว มานั่งคุยกันก่อน
คือไม่ได้อะไรนะ
งั้นเข้าไป
กล้องเนี่ย เป็นอย่างนี้ไง
พี่เอ็นถอย
พี่เต้พี่เนมขวางทาง
อีนิว เราควรทำยังไงต่อ
ทำไมดีอะ อยู่เฉยๆดิ
คือแบบ กูนอนไม่หลับเพราะมันไง แค่นี้แหละ